เหลาโลมแล้วกันมา
เฮ้ย เอ๊ะ วะ
โอ้โห ร้อนแรงจังอะเธอ
ไหนเนี่ยอะไรละโอ้ย
มาหาพี่แล้วตัวเล็ก
เดี๋ยวนะ ถ้ากูหลงมาทางนี้ แสดง ว่า